กรณีของ GGC สักหน่อยก็หลังจากที่หลายปีที่ผ่านมานี่อาจจะเรียกว่าเงียบหายไปในเชิงของข้อมูลข่าวสารนะครับแต่ปีนี้ก็มีการส่งสัญญาณแล้วครับว่า GGC เองจะกลับมา
ครับ
ต้องเรียกว่าเป็นการ turnaround กลับมาได้อย่างเต็มตัวเต็มรูปแบบนะครับ
อือฮึ
ก็ล่าสุดทางผู้บริหารก็มีการออกมาส่งสัญญาณในเรื่องนี้ด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับก็เป็นผู้บริหารนะครับอย่างคุณกฤษดา ประเสริฐสุโขนะครับกรรมการผู้จัดการของ GGC นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าปีนี้เนี่ยมีการตั้งเป้ายอดขายนะครับจะเติบโตประมาณสัก 20% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับโดยสาเหตุหลักก็มาจากปริมาณการขายเมทิลเอสเตอร์นะครับหรือว่า B100 นะครับที่รู้จักกันดีเนี่ยนะครับไบโอดีเซล B100 นะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ 20% นะครับขณะเดียวกันนะครับยอดขายแฟตตี้แอลกอฮอล์นะครับก็คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับก็ประมาณสัก 5-10% จากปีก่อนนะครับส่วนกลีเซอรีนนะครับก็คาดว่า volume เนี่ยจะขยับตามความต้องการใช้ของ B100 ด้วยเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับยอดขายปีนี้นะครับก็จะเติบโตขึ้นนะครับแต่บริษัทก็ยังมีปัจจัยกดดันอยู่นะครับเรื่องของราคาขายผลิตภัณฑ์ที่อาจจะปรับอ่อนตัวลงประมาณสัก 30-40 40-60% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ส่งผลให้รายได้ปีนี้นะครับก็จะใกล้เคียงกับปีก่อนนะครับที่มีรายได้อยู่ที่ระดับ 25,164 ล้านบาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับบริษัทคาดการณ์ว่าสถานการณ์ราคาขายจะเริ่มดีขึ้นในช่วงของปีหน้าเป็นต้นไปนะครับก็ส่งผลให้คาดว่ารายได้จะเติบโตเมื่อเทียบกับปีนี้นะฮะหลักๆก็เป็นเรื่องของปริมาณการขายนะครับที่เป็น ที่ชนิดที่เรียกว่าเมทิลเอสเตอร์นะครับแฟตตี้แอลกอฮอล์และก็กลีเซอรีนนะครับที่จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะฮะมีโครงการนครสวรรค์ไบโอคอมเพล็กซ์นะครับเฟส1นะฮะที่จะเริ่มเดินเครื่องได้เต็มปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็จะมีเรื่องของการอยู่ระหว่างการพิจารณาเข้าซื้อกิจการนะครับหรือว่าการทำ M&A นะครับที่คาดว่าจะมีความชัดเจนในช่วงของต้นปีหน้านะครับที่จะเข้ามาเสริมรายได้ให้กับบริษัทได้ทันทีนะครับโดยก็จะมีการเตรียมวงเงินสำหรับดีลในการทำ M&A ในครั้งนี้ไว้ประมาณ 8,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับ
มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการ NBC Phase ที่ 1 นะครับว่าขณะนี้ได้มีการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ไปแล้วแต่ก็ยังไม่เต็มรูปแบบไม่เต็ม capacity เนื่องจากว่าวัตถุดิบเองเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ
ครับ
ปัจจุบันก็มีการเดินเครื่องผลิตเอทานอลนะครับไปเพียงประมาณ 50-60% จากความสามารถในการผลิตเต็มกำลังอยู่ที่ 600,000 ลิตรต่อวันซึ่งในปีนี้เองทางบริษัทได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปลูกอ้อยเพื่อเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นนะครับทั้งนี้ในฤดูหีบอ้อยหน้าจะเริ่มในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ซึ่งบริษัทก็จะพยายามผลิตเอทานอลให้ได้ตามเป้าที่ 600,000 ลิตรต่อวันนะ
อืม
อันนี้ก็มองในมุมหนึ่งเอาล่ะก็อาจจะยังไม่สามารถผลิตได้เต็ม
ครับ
capacity
อือฮึ
ด้วยวัตถุดิบด้วยเครื่องจักรว่ากันไป
ครับ
นะฮะแต่ถ้ามอง ในมุมกลับเนี่ย
อือฮึ
นะฮะมันก็แปลว่ายังมีรูมให้สามารถเติบโตได้
อ่าใช่
จากการเร่งกำลังการผลิตในช่วงต่อจากนี้
อือฮึ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะสามารถผลิตได้มากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะครับ ส่วนความคืบหน้าของโครงการ NBC เฟสที่ 2 ก็ปัจจุบันเริ่มก่อสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานไปแล้วทั้งในแง่ของน้ำไฟฟ้าการเตรียมวัตถุดิบนะครับให้กับทางบริษัท Nature Works ผู้ผลิตพลาสติกชีวภาพรายใหญ่ในสหรัฐก็คาดการณ์ว่าจะสามารถก่อสร้างให้แล้วเสร็จในช่วงกลางปี 2567 แล้วก็เริ่มเปิดให้บริการรวมถึงรับรู้รายได้ได้ภายในปี 2567 เช่นกันก็คือปีหน้านั่นเอง
นะครับถ้าดูแล้วเหมือนว่าปีนี้อาจจะดูเรื่องของราคา ผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะกดดันอยู่แต่ว่าปีหน้าเนี่ยทั้งในแง่ของราคากลับมาปริมาณในแง่ของยอดขายอะไรต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็กำลังการผลิตก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันก็ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีทองของ GGC ด้วยหรือไม่อย่างไรนั่นเองนะครับ